On the way to Phuket ฮ่าฮ่า ถึงแล้วถึงแล้ว
มีบุหรี่ไหม
ไม่ไม่เลิกเลิกบุหรี่แล้ว
หยุดมา
คือร้อนเลยเลยเหงื่อแตก ปีใหม่แล้วต้องคิดมากนะชีวิตก็อย่างนี้แหละ สวัสดีครับพี่บัตรคนสวยนะฮะ
ว้าว
ก้นใหญ่ด้วยครับก้นใหญ่
เดี๋ยวใจเย็น
กำลังจะไปท่าเรือบางโรงไปเกาะยาวน้อย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ครับผมเกาะยาวน้อย
อ๋อท่ามะนอกเกาะยาวน้อย สวัสดีปีใหม่ครับพ่อครับสวัสดีครับนางสวยเหลือเกินแก้วตาพี่ชื่ออะไรพี่
ลีครับ
พี่เลนะฮะสวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย Hello สวัสดีค่ะ Happy New Year Hello Happy New Year Happy New Year
I saw a lot of fish.
กินเสร็จก็ต้องย่อยย่อยปั๊บแล้วก็เอาออก
ภารกิจของเราคือตามหาที่ขี้ในป่า ต้องหาวิวที่สวยหน่อยเนาะให้มันได้ feel ความเป็นธรรมชาติ การเตรียมพร้อมเป็นสิ่งสำคัญ
กูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเราต้องเข้าสู่ธรรมชาติอย่างขนาดนี้
ใครมาเกาะยาวน้อยรอบหน้านะฮะนี่เลยครับไปติดต่อพี่บ่าวเลยนะฮะ ที่นี่เรียกว่าอะไรครับ นอกไอแลนด์ ตอนนี้เราอยู่บนยอดของเกาะนอกนะครับ ซึ่งเรามีเพื่อนชาวเยอรมันมาสองคนแอนนี่นะฮะ แล้วก็ใช่ไหมครับแอนนี่ใช่ไหมแอนนิก
แอกนา
แอกนาเอาแอกนาแอกนานะครับ กับแพทริกนะฮะ go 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 จัมเดี๋ยวกลับไปจะนอนเปลญวนสักหน่อย ริมทะเล
Good, it's nice.
Yeah.
First time in Thailand.
Welcome to Thailand. ไหนไหนคือไหนใช่ไหมไปไหน
ไปไหนอ่ะ
Goodbye, see you tonight. Party, if you wanna party, come here. Bad Taste Bar. Yeah, see you. Nice to meet you. Nice to meet you. Yeah.
See you.
จะไปไหน No, see you tonight. Yeah. เราจะไปไหน เจ้าวันเจ้าวันนะฮะบางคนไม่ค่อยมีสมองนะฮะ ไม่ได้เอาสมองมา เปล่าครับไม่มีแต่แรกแล้ว
ที่ว่าฝากธนาคารไว้ก่อน
Sit down, wonder why, babe. It don't matter anyhow. I don't mind. Thank you. Maybe a bit too loud.
Waiting order.
Your cook.
โคตรดี
ชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่
เอาชุดดำเพิ่มเพื่อนชาวอังกฤษไปแล้วนะฮะแล้วก็เพื่อนเพื่อนชาวจีนนะครับ เราไปเจอพวกเขานะครับ Hello, yeah. What's your name? What's your name? Anna. Anna. Sherry. Sherry and Anna นะครับ Happy New Year's. Happy New Year. Yeah. Good luck too. Let's get together. One heart. Let's get together and feel alright. Yeah! Gather up your life. Hello. Stand up, stand up. น่ารักที่สุดเลยอ่ะสวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีปีใหม่บ๊ายบายครับบ๊ายบายอัลลา